สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ผ้าไหมสุรินทร์ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาชม ไหมมัดหมี่3ตะกร้อนะคะ ซึ่งตัวนี้มีชื่อว่าลายดอกพิกุลนะคะ ไหมมัดหมี่3ตะกร้อผืนนี้นะคะพี่ๆขาเป็นงานทอตีเกลียวหางกระรอกนะคะ ผ้าค่อนข้าง เนื้อแน่นหนานะคะพี่ๆขาสามารถนุ่งสดได้นะคะ ขนาดผ้าหน้ากว้าง1เมตรค่ะ ความยาว2เมตรนะคะ เป็นงานทอลายโบราณนะคะ ของจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ เนื้อแน่นสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาผ้าอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ อบอาบน้ำยาทำนิ่มเรียบร้อยนะคะ ในการถ่ายอัดคลิปวิดีโอนะคะลายอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ พี่ๆที่อยากชมลายผ้าชัดเจนนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาชมภาพนิ่งได้นะคะ ไลน์ ID นะคะหนูดี05นะคะ NOODEE 05นะคะพี่ๆค่ะหรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0897947659 นะคะผืนนี้นะคะพี่ๆค่ะจัดโปรอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถ โทรเข้ามาพูดคุยรายละเอียดได้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ